คนที่จะเดินทางชีวิตปฏิบัติธรรม จะเข้าสู่การปฏิบัติก็ต้องจุดเริ่มต้นก่อนนะ คนเราจะไปเดินทางนี่บางทีมันต้องมีเสบียงเดินทางเหมือนกันมีทุน และก็มีเครื่องมือประกอบในการเดินทางอาจจะมีเข็มทิศอาจจะมีไม้เท้าก็มีเครื่องประกอบในการเดินทาง นี่เราก็จะเดินทางชีวิตเรียกว่าปฏิบัติธรรม เราก็ต้องมีทุนมีเสบียงมีเครื่องประกอบเหมือนกัน อันนี้อันหนึ่งทุนเริ่มแรก เราจะเดินทางตอนแรกเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าทางนี้ไปจริงไม่จริงอ่ะ แต่เราอาจจะเชื่อตำราเชื่อครูอาจารย์และเราก็มีความมั่นใจ อย่างน้อยเรามีความเชื่อพอสมควรว่าทางนี้คือทางที่ถูกต้องจะดำเนินไปสู่จุดหมายใช่ไหมก่อนจะเดินทางไม่งั้นเราก็ไม่เริ่มเดินทาง แต่นี้คนที่จะเดินทางชีวิตปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันจะต้องมีความเชื่ออันนี้ถ้าเรียกว่าตถาคตโพธิสัทธา แต่จะเรียกสั้นๆก็ได้ว่าโพธิสัทธา ตถาคตโพธิสัทธาได้ท่านแปลกันว่า ความเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตถาคตโพธิสัทธา ความเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า หมายความว่ายังไงตีความกันให้ดี พระพุทธเจ้าได้เคยเป็นมนุษย์ธรรมดาใช่หรือเปล่า และพระองค์ได้ตรัสรู้ค้นพบสัจธรรมก็กลายเป็นพระพุทธเจ้า หมายความว่ามันมีปัญญาที่ทำให้คนเนี่ยกลายเป็นพระพุทธเจ้าได้ หรือมนุษย์นี่สามารถพัฒนาปัญญาของตัวเองให้เป็นพุทธะได้ใช่ไหม คือเชื่อในปัญญาที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นพระพุทธเจ้า มันจะต้องมีปัญญาตัวนี้และมนุษย์จะต้องสามารถพัฒนาให้เกิดปัญญานี้ขึ้นได้ ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าเชื่อในศักยภาพของมนุษย์ที่พัฒนาได้ เพราะนั้นคนที่จะเริ่มต้นปฏิบัติธรรมนี่จะต้องมีความเชื่อนี้อยู่ มีตถาคตโพธิสัทธาเชื่อในปัญญาตรัสรู้ของตถาคต เชื่อในปัญญาที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นพุทธะ เชื่อในศักยภาพของมนุษย์ที่พัฒนาได้ เชื่อว่ามนุษย์นี้สามารถพัฒนาตนเองจนกระทั่งมีปัญญาสูงสุดตรัสรู้เป็นพุทธะได้ เชื่อในศักยภาพของมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ที่พัฒนาได้ คนจำนวนมากเนี่ยมาดูถูกตนเอง นึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถก็เลยย่อท้อไม่สามารถทำสิ่งที่ดีงามพระพุทธเจ้าก็ตรัสเตือนด้วยพุทธพจน์นี้บอกว่า ท่านเอ่ยท่านก็สามารถทำดีได้ ยายจึงมาดูหมิ่นตนเองเสีย นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่เร้าใจเราให้มนุษย์เนี่ยให้มีความกล้าหาญมีความเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อในศักยภาพของมนุษย์ที่พัฒนาได้ เชื่อว่ามนุษย์นี้สามารถพัฒนาตนเองจนกระทั่งมีปัญญาสูงสุดตรัสรู้เป็นพุทธะได้ แต่ไม่ใช่เชื่อมั่นอย่างเลื่อนลอยเชื่อมั่นในการที่จะพัฒนาตนเองต่อไป ฉะนั้นตอนแรกนี้สิ่งเริ่มแรกคือมีโพธิศรัทธา เชื่อว่ามนุษย์นี้สามารถพัฒนาตนเองจนกระทั่งมีปัญญาสูงสุดตรัสรู้เป็นพุทธะได้ นี่เราก็จะเดินทางชีวิตเรียกว่าปฏิบัติธรรม ตอนนี้พอมีความเชื่อเราก็เริ่มต้นเดินทางได้